ชุมชนมีสุข
รางแดงเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่ชุมชนเกาะเกร็ดมีการปลูกกันมานานและเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทางชุมชนจึงได้ร่วมกันคิดต่อยอดนำผลผลิตมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชารางแดงโดยได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุนเครื่องจักรการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานส่งที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปและจำหน่ายทางสื่อออนไลน์ค่ะ
ก็คือชารางแดงเนี่ยมันเป็นพืชท้องถิ่นประจำอยู่ที่เกาะเกร็ดนี่ฮะแล้วก็คุณสมบัติก็มากมาย เช่นลดความดันลดเบาหวานและสิ่งที่ดีที่สุดคือลดไขมันในเส้นเลือดครับผมพอดีตอนปี 54 เรามาประสบปัญหาน้ำท่วมแทบจะไม่มีอะไรเหลือเลย ผมก็มาแปรรูปมาตอนแล้วก็มาแจกให้สมาชิกในกลุ่มได้ใช้กันได้ปลูกกัน แล้วทางกลุ่มเราก็ไปรับซื้อแล้วก็มาแปรรูปที่บ้านนะครับเรามีสมาชิก 68 ท่าน เรามีทุนเรือนหุ้นอยู่แสนกว่าบาท พอเราแบบว่าเราไปซื้อหมุนกันไปทีละเจ้านะเจ้าหนึ่ง20 โลบ้าง 30 โลบ้างเสร็จแล้วสมาชิกก็จะได้ในส่วนที่ซื้อแล้วก็เอาสมาชิกมาทำก็จะได้อีกวันละ 250 ที่กลุ่มเป็นค่าจ้างอีกต่างหากแล้วพอสิ้นปีเนี่ยเราก็จะสรุปบัญชีแล้วเราก็จะมีปันผลให้สมาชิกอีกก็คือตอนนี้เราได้ทางสหกรณ์นะสหกรณ์ในปากเกร็ดเนี่ยช่วยซื้อเรานะฮะสหกรณ์ปากเกร็ดไซน้อยนะครับบางบัวทองนะครับ บางใหญ่แล้วก็เราก็วางจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์โอท็อปของนนทบุรีมีขายออนไลน์ฮะตอนนี้ออนไลน์เราก็ไปทั่วประเทศครับเดือนหนึ่งเราก็อาจจะขายได้ประมาณ 2,200 ธกส.เข้ามาช่วยเราเยอะเลยครับทั้งที่ช่วยเราอบรมช่วยหาตลาดพาไปดูงานนะครับตรงนี้นะครับและสิ่งที่จะตามมาคือท่านก็จะให้เงินกู้ที่เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับคือการเป็นขอมาตรฐานอย.นะครับผม
สิ่งที่เราเข้ามาสนับสนุนอย่างแรกนะครับ นอกจากในเรื่องของการรวมกลุ่มนะครับในการ ให้ความรู้การสร้างศักยภาพผู้นำนะครับเราได้มีการนำผู้นำของกลุ่มเนี่ยไป เข้ารับการอบรมให้ความรู้นะครับให้ความรู้กับกลุ่มในเรื่องของการจัดทำแผนธุรกิจแผนการตลาดนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีการสนับสนุนในเรื่องของต้นทุนนะครับเงินทุนดอกเบี้ยต่ำผ่านโครงการต่างๆที่ธกส.เรามีอยู่แล้วนะครับทำให้กลุ่มนี้สามารถมีแหล่งเงินทุนมีเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมาสามารถขับเคลื่อนธุรกิจของชุมชนนี้ไปได้ครับนอกจากสินเชื่อปกติที่เราให้กับรายบุคคลแล้วนะครับสินเชื่อสำหรับกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะเป็นสินเชื่อที่กำลังฮอตฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับก็คือ เงินกู้1ล้านเนี่ย ดอกเบี้ยแค่100ต่อปีเป็นสินเชื่อที่จะทำให้เกษตรกรที่ประกอบอาชีพเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้เพราะว่า ลดภาระต้นทุนลง สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ยั่งยืนนะครับ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร